อีกนิดเดียวจะถึงทางออกแล้วล่ะทุกคน
โหปั่นมาต้องนานแล้วเมื่อยอะพี่ฝน
อ๋อนี่ไงถึงแล้ว
เฮ้ยได้กลับมาทั้งทีดีจังเลยนะ
โอ้ยไปตรวจนอกเมืองมาตั้งนานเหนื่อยชะมัดเลยนะเนี่ย
เอาน่าถือว่าออกกำลังกายมั่งแล้วกันพักเนี้ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะเนี่ย
รู้สึกหิวมากๆเลยอะเดี๋ยวก่อน ทำไมวันนี้รถว่างๆจังลุงไม่รู้ไปไหนเนี่ย
ก็ดีแล้วนี่นาจะได้ไม่ต้องมาคอยโบกรถอยู่
ก็ดีเหมือนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แวะร้านทาโกะหน่อยดีกว่า
บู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 
โบก็อยากกินเหรอ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าอะไรอ่ะ
กินดิกินดิให้โบเยอะๆหน่อยโบหิว
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราซื้อไปเยอะๆไปฝากเจ๊กับหัวหน้าที่ป้อมด้วยดีกว่า ลุงคะพวกเราเอาทาโกะสัก3ที่ดีกว่าค่ะขอแบบใส่ปลาหมึกเยอะๆเลยนะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวลุงทำให้แป๊บเดียวนะ
หอมนะเนี่ย
ไอ้ขอฉันด้วย
ได้เลยปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันซื้อให้ก็แล้วกันพี่เอกขอตังค์หน่อย
หาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นจ่ายไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ดีจังเลยนะวันนี้สงสัยฝนจะตกนะเนี่ย
แหมก็พูดเกินไปมาแล้วเข้าเฮ้ยไม่มีรถจริงๆนะเนี่ย
นี่วันนี้เขาหยุดงานกันหรือไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน หายไปไหนกันหมดเลยอะ
หรือว่าเขาจะพักกันอยู่เนี่ยพี่ฝน
เฮ้ยเจ๊คนสวยก็ไม่อยู่พี่ที่เขาเดินรอบเมืองก็ไม่มีเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมโรงเรียนมันเงียบๆชอบกลน่ะ
หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
โบเป็นอะไร
บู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 
เป็นอะไรโบ
โบบอกว่ารู้สึกมีอะไรแปลกประหลาดอยู่นะ
แปลกประหลาดงั้นเหรอ
บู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 
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งโรงเรียนวันนี้หรือว่า เขาจะหยุดอ่ะ
บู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 
จะว่าไปผอ.ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ
พี่ฝนฟังโบรู้เรื่องแต่เมื่อไหร่ อร่อยไหมมานี
อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรากินไอศครีมเสร็จแล้วเราออกไปเล่นข้างนอกกันนะคะ
ได้จ้านี่ไอติมที่พี่ขี่รถไปซื้อมาให้อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อยสุดๆไปเลยอ่ะ หวานหวานมากเลยค่ะ
ระวังหกนะแล้วก็อย่ากินเยอะล่ะเดี๋ยวขึ้นสมอง
อะไรขึ้นสมองเหรอ
มันจะเย็นปรี๊ดขึ้นไปบนหัวไง
งั้นเหรอคะ
เออ
อร่อยจัง
พี่พอแล้วไม่ไหวเย็นเกินไป
จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า
ไปข้างนอกเหรอ
ใช่แล้ว
พี่จอร์จเสียงอะไรทำไมเสียงดังจังเลยข้างนอกนั่นน่ะ
เขามีอะไรกันหรือเปล่ามีคอนเสิร์ตเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนนะมีคอนเสิร์ตอยู่ที่สถานีตำรวจเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่จอร์จ นั่นอะไรอ่ะ
เหมือนจะไม่ใช่คอนเสิร์ตแล้วแฮะ
เขากำลังทำอะไรกันอยู่งั้นเหรอ
ทำไมทุกคนถูกจับไปไว้ข้างบนนั่นหมดเลยล่ะ
ถูกจับเหรอ
ใช่แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอ๊ะ นั่นคุณหมี ไม่ใช่คุณหมีที่สวนสนุกนี่นะ
เอาแล้วคุณหมีที่ไหนเหรอ
ไม่รู้ดิค่อยๆย่องเข้าไปดูกันดีเปล่า
มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เราอยากรู้เราต้องเดินไปดู
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เบาๆนะมานี
พี่จอร์จรอมานีด้วย
เอ๊ะนั่นอะไรกันนะ
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีเจ๊คนสวยอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ช่วยผอ.ด้วยครับ
เสียงอะไรอะพี่จอร์จ
เหมือนคนในเมืองจะถูกพวกคุณหมีจับมานะ
ถูกคุณหมีจับมางั้นเหรอ
นั่นไง <laughs> ฉันคือหมีเอเลี่ยนนี่ นายจับมาหมดแล้วใช่ไหม
จับมาหมดแล้วครับหัวหน้าช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
โอ้ช่วยผอ.ด้วยครับผอ.
ช่วยผมด้วยครับผม
ช่วยเราด้วยนะ
ช่วยเจ๋เฝ้าป้อมด้วยค่ะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีช่วยหัวหน้าห้องด้วยจ้า
ท่าทางจะเกิดเหตุที่ไม่ดีขึ้นกับเมืองเราแล้วล่ะมานี
พี่จอร์จมานี่กลัว
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะย่องออกไปแล้วไปตามหาพี่เอกกับพี่ฝนกันนะ
ไปตามหาพี่เอกกับพี่ฝนที่ไหนอ่ะ
พี่เอกกับพี่ฝนออกไปนอกเมืองนะสิ
จริงเหรอแล้วเราจะไปตามยังไงเขาออกไปนอกเมืองอ่ะ
เราก็ไปที่หน้าโรงเรียนก่อนแล้วก็ค่อยออกนอกเมืองไงมาดิเร็ว
พี่จอนเรามานี้ด้วยฮะน่ากลัวน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะพวกนั้นหันหน้าไปทางอื่นมาทางนี้
เราจะต้องรีบวิ่งไปแล้วล่ะดูท่าทางพวกพี่ๆเขาจะเดือดร้อนมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วต้องรีบวิ่งไปไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดเรื่องแน่นอน
ทำไมอยู่ดีๆคุณหมีเอเลี่ยนเขาถึงมาบุกโลกซากุระของเราแบบนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นไงสองคนนั่นอยู่ตรงนั้นแถมโบกับปุ๊กปิ๊กก็อยู่ด้วยนะมานี
ไหนอะไหนนะมานี่ยังไม่เห็นมีใครอยู่เลยอะ
หลังประตูโรงเรียนนั่นไงเล่า
หลังประตูโรงเรียนงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วเขาจะเชื่อพวกเราเหรอ
ก็ต้องเชื่ออยู่แล้วดิพวกเราเนี่ยมาบอกทุกรอบเลยนะ
พวกเราสุดยอดไปเลยใช่เปล่ามองซ้ายมองขวาไม่มีรถข้ามได้แล้วอ่ะ
จริงๆแล้วต้องมองขวามองซ้ายแล้วมองขวาอีกรอบ
งั้นเหรอพี่จอร์จ
เออพี่เอกพี่ฝนครับ
ฮะ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ช่วยเราด้วยครับคนในเมืองถูกอะไรอ่ะหมีเอเลี่ยนจับไปหมดเลยอ่ะ
อะไรกันจอร์จกับมานีค่อยๆพูดนะจ๊ะมีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
เมื่อกี้อะครับเราออกมาจากบ้านที่สถานีตำรวจอะ
แล้วเราก็เจอหมีเอเลี่ยนด้วยอะค่ะ
ใช่แล้วตัวเบลเลอร์เลยจับคนในเมืองไปขังไว้ข้างบน
ฮะหมีเอเลี่ยนงั้นเหรอ
ฮะหมีเอเลี่ยนมีด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก ฉันคิดว่าน่าจะเป็นหมีเอเลี่ยนตัวนั้นแน่นอนเลยอะที่พวกเราจัดการแล้วออกไปนอกโลกคราวที่แล้วอะ
โอ้โหเมื่อนานมาแล้วเนี่ยนะ
ใช่แล้วเขากลับมาอีกงั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วเขาบอกเขาจะกลับมาทำอะไรไม่รู้อะ
งั้นเอาเป็นว่าจอยกับมานีกลับบ้านแล้วก็อยู่ข้างในล็อกประตูให้เรียบร้อยอย่าออกมานะ
ได้ครับว่าแต่ว่าบ้านเรามีเจ้าพวกนั้นอยู่นี่นะ
พี่เอก เราจะทำยังไงกันดีอะ
เราก็เข้าไปจัดการเจ้าหมีพวกนั้นเหมือนเดิมก็ได้นี่นาพี่ฝน
จัดการเหมือนเดิมงั้นเหรอ
งั้นจัดการไม่เหมือนเดิมก็ได้
เดี๋ยวก่อนพี่เอกโบ้ปุ๊กปิ๊กพวกเราเตรียมพร้อมกันแล้วใช่หรือเปล่า
จะเอาอะไรเพิ่มหรือเปล่านะ
เฮ้ยอย่างนี้เราจะต้องมีกำลังเสริมไหมอะ
มีก็ดีเดี๋ยวแวะซื้อปลาเค็มให้ฉันด้วยฉันอยากกินน่ะ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูก่อนเมื่อกี้จอร์จกับมานีเขาบอกว่าถูกจับเอาไว้งั้นเหรอ
มันใช่เวลาไหมเนี่ยปุ๊กปิ๊กฮะ
เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวก่อน นั่นไง
พี่ฝนนั่นไงกลุ่มหมีสีลุ้งเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วจริงๆด้วยโอ้โห
โอ้ย
คราวนี้มาเยอะชะมัดเลยนี่มากันทั้งกองทัพเลยหรือเปล่าเนี่ย
แล้วข้างบนนั่นน่ะเขาจับทุกคนขังไว้ข้างบนนั่นน่ะพี่ฝน
เฮ้ยทำไงดีอะดูเหมือนว่ากำลังเขาจะเยอะมากด้วย
บูบู
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันโบมีอะไรหรอ
เจ้าโบ้มันกลัวนะ
กลัวไม่ต้องกลัวโบเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะเรียกกำลังเสริมมาจากนอกเมืองให้หมดเลย
เราพร้อมแล้วนะครับเรียกเรามาทำอะไรเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนทำไมเรียกปุ๊บมาปั๊บเลยอะ
พอดีผมขับรถมากินกาแฟกันนะ
โอ้โหมากันเยอะมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหน้าตาคล้ายๆกับเจ๊เฝ้าป้อมของเราเลยอะ
อ๋อพวกเราเป็นพี่น้องกัน
เดี๋ยว หน้าเหมือนเจ๊สมศรีทุกคนเลยแถมเหมือนหัวหน้าอีกต่างหาก
ใช่แล้วก็เพราะเราเป็นพี่น้องกันหมดนั่นแหละ
เฮ้ยเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอคะ
เราเป็นพี่น้องกับหัวหน้าแล้วก็เป็นพี่น้องกับเจ๊สมศรี
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยพี่เอกนับจำนวนได้เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ30นาย
จริงเหรอเดี๋ยวขอดูหน่อยขอวนกลับไปนับจำนวนหน่อยได้หรือเปล่าทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ยแถมหน้าตาเหมือนคู่แฝดกันอีกต่างหาก
อ๋อเราเป็นคู่แฝดกันหมดเลยฉันเป็นคู่แฝดของหัวหน้าส่วนนั่นคู่แฝดของเจ๊สมศรี
ฉันเป็นคู่แฝดของเจ๊สมศรีจ้าไหนวนกลับมาให้ดูหน่อยเร็วเขา
พี่ฝน
ฮะ
แล้วพี่เอกกับโบต้องเข้าแถวด้วยเหรอ
เดี๋ยว โบนายเข้าแถวทำไมเนี่ย
บู
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะอย่างนี้เราจะต้องสู้กับหัวหน้าแก๊งหมีเท็ดดี้ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วแหละพี่ฝน
หมีเท็ดดี้หรือหมีเอเลี่ยนอ่ะ
เป็นหมีเท็ดดี้เอเลี่ยนอ่ะ
โอ้โหหมีเท็ดดี้เอเลี่ยนอย่างนี้ไปกันเลยดีกว่า
ใช่เอเลี่ยนสปีชีส์
เดี๋ยว <laughs> อะไรกันพี่เอก alien species เท็ดดี้งั้นเหรอ
เออนั่นแหละเรียกไปเถอะตอนนี้จัดการเจ้าหมีนั่นก่อนดีกว่าก่อนที่จะทำลายเมืองของเรา
ใช่แล้วอยู่ดีๆมาบุกเมืองซากุระบุกโลกซากุระได้ยังไงกัน
จัดการเลยพี่ฝน
จัดการเลยพวกเราไหนเหรอหมีเท็ดดี้เอเลี่ยนของเธอนะอยู่ตรงไหนไม่เห็นจะมีเลยแล้วไหนบอกว่าเจ๊สมศรีพี่ชายของฉันพี่สาวของฉัน <laughs> เดี๋ยวก่อนเขาเป็นพี่ชายงั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันเป็นแฝดกับหัวหน้าส่วนนั่นเป็นแฝดกับเจ๊สมศรี
เจ๊สมศรีพี่สาวของฉันอยู่ไหนเอ่ยช่วยด้วยน้องรักน้องสมศรีหมายเลข2ฉันอยู่ทางนี้
แย่แล้วพี่ฝนพวกนั้นเรียกกำลังเสริมมาจากท้องฟ้า
เฮ้ยทำไงดีอะ โอ้โหอย่างนี้เราสู้ได้แน่นอนเพราะว่ากรมตำรวจเรายกกันมาหมดเลยอะ
เอามาหมดทั้งเมืองแล้วนะเนี่ย
อย่างนี้เดี๋ยวขอขึ้นไปดูลาดเลาก่อนก็แล้วกัน
ระวังตัวนะทุกคน
ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กมากับฉันดีกว่า
เฮ้ยเอาฉันวางไว้ข้างล่างก็ได้มั้ง
ไม่ได้ปุ๊กปิ๊กนายจะต้องมากับฉันไม่งั้นฉันจะต้องสู้คนเดียวแน่นอน
เอาพวกเราล้อมเจ้าพวกข้างล่างไว้
นี่ไง โอ้โหตัวใหญ่ชะมัดนี่เจ้าเอเลี่ยนตัวเดิมหรือเปล่าอ่ะ
ยานลำเดิมเป๊ะเลย
ยานลำเดิมเพิ่มเติมจำนวนมาเพียบเลยนะเนี่ย
ระวังดิปะโถเข้าไปทำไมเนี่ย
โอ้ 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 กลับมาทำไมกันเนี่ย
กลับมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวต้องขึ้นไปสู้ใหม่คราวนี้เราจะต้องจัดการแล้วก็พากรมตำรวจของเราสู้ด้วย
ระวังพี่ฝน
โอ้โหโอ้โหออกมาหรือยังอะ
ฮะยังไม่ปล่อยอะไรออกมานะ
ยังไม่ปล่อยงั้นเหรอ
อ่าฮะ
อย่างนี้เราจะต้องสะกิดติ่งหน่อยนี่ไงออกมาแล้ว
เฮ้ยแย่แล้วเจ้าพวกขายาวออกมาแล้วอ่ะ
เจ้าพวกขายาวออกมาเจ๊คะเจ้าพวกเอเลี่ยนขายาวออกมาแล้วค่ะ
อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนเดี๋ยวฉันจะไปช่วย
โอ้โหเจ๊สมศรีคนนั้นไปแล้วอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฉียวไปนิดเดียวเอง
เฮ้ยพี่ฝนระวังรู้สึกเขาจะปล่อยเลเซอร์
เดี๋ยว เฮ้ยปล่อยเลเซอร์ออกมาแล้วทุกคน
โอ้เราก็มีเลเซอร์นี่เราไปเลย
โอ้ ไม่ไงโอ้โหเลเซอร์ของเราตั้งเยอะชะมัดเลย
เฮ้ยพี่ครับไปทางนู้นยิงไปทางนู้นไม่ใช่ยิงใส่ ตั้งปืนให้มันถูกๆครับ
โอ้โห เต็มไปหมดเลยคราวนี้
โอ้ยพี่ฝนแล้วเดี๋ยวรถมาจากไหนเนี่ยโอ้
รถกำลังเสริมไง
โหเราอุตส่าห์ตั้งแถวมาดีๆ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
โอ้กงเปิดแล้วเรารีบหนีกันดีกว่าทุกคน
พวกเราหนีเร็วเขาพวกตำรวจมาจัดการหมีเอเลี่ยนแล้วเรารีบหนีกันดีกว่า
พี่ฝนรู้สึกว่าทุกคนจะออกไปจากข้างบนนั่นแล้วนะ
หนีออกไปจากที่ขังกันแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วไม่รู้ใครไปเปิดกุญแจให้
อย่างนี้เราจะต้องจัดการโอ้โหโอ้โหปุ๊กปิ๊กฉันคิดว่าเราควรที่จะต้องออกมาข้างนอกหน่อยดีกว่าดูท่าทางฉันจะไม่รอดแล้วเนาะ
ฉันว่าเราควรจะไปจากตรงนี้ดีกว่านะ
ฉันว่าฉันไม่รอดแน่นอนแล้วฉันหนีก่อนดีกว่า
โอ้ยพี่เอกช่วยหน่อย
พี่เอกไปไหนแล้วอ่ะ
เอาไปไหนซะแล้วเนี่ยเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยว นี่ไงนี่ไงเขากำลังช่วยจนจัดการใหญ่เลยเนี่ยลงไปนอนหลับกันเพียบเลยทำไงดีอะ
โอ้ข้างล่างนี่มั่วมากเลยพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเอารถตำรวจที่เป็นรถถังอันนี้ไปจัดการกันดีกว่า
ระวังตัวด้วย
ทุกคนจัดการเจ้าหมี
โอ้
อะไรนะเอเลี่ยนเท็ดดี้มาคอยบุกโลกซากุระของเรา
พี่ฝนแย่แล้ว
แย่แล้วเรื่องอะไรเหรอ
แย่แล้วรถเจ๊บุบอะ
<laughs> โอ้โหรถแข็งแกร่งขนาดนี้นี่ไงเขากำลังหนีแล้วอ่ะ
เขาหนีแล้วเหรอ
ใช่แล้วเขาหนีแล้วนี่เราจะต้องจัดการตรงนี้เลยโอ้โหรถบุบรถบุบ
เฮ้ยเขาหนีขึ้นยานแม่
จัดการเลยพวกเราจัดการอย่าให้สิ้นซากไม่ใช่แล้วจัดการให้สิ้นซาก
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เจ๊ร้านขายของชำวิ่งอย่างกับนารูโตะเลย <laughs> ยังไง
โอ้โหวิ่งหนีอย่างกับนารูโตะจริงๆด้วยเมื่อกี้
โอ้เขามีท่านั้นด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าดูท่าทางเราจะไปไม่รอดเราเอาของใหญ่มาดีกว่า
นี่เฮลิคอปเตอร์
นี่เลยจัดการต้มต้มต้มนี่บั้งไฟพญานาค
เป็นไงล่ะเจ้าหมี
นี่ไงกำลังจะหนีแล้ว
เอ๊ะปุ่มแดงๆนี่ขอปุ๊กปิ๊กกดเล่นได้ไหม
กดเลยปุ๊กปิ๊กจัดการเลยไม่งั้นเจ้าหมีเอเลี่ยนนอกโลกเนี่ยจะต้องมายึดครองประเทศซากุระของเรา
เหรอพี่ฝนบินให้มันตรงๆนี่
นี่ไงฉันกำลังบินตรงๆเราขับไล่เขาออกไปยังอ่ะ
เงยหน้าขึ้นหน่อยฉันจะกดปุ่ม
เฮ้ยดูมันว่าเขาหนีไปแล้วอ่ะ
นี่เอาต่อเอาต่อชอบมัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวฉันบินขึ้นไปข้างบนก่อน
นี่เจ้าหมีเจอแมวพิฆาตหน่อยเป็นไง
เฮ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะพวกปิ๊กเขาหนีออกไปนอกโลกแล้วอ่ะ
อ๋อกลับไปฝึกมาใหม่นะเจ้าหมี
อย่างนี้เราก็สามารถขับไล่เขาไปได้อีกครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กว่าลงไปดูพี่เอกกับโบ้ก่อนดีกว่า
<laughs> ไม่รู้เป็นไงมั่งนะเนี่ย
นั่นน่ะดิหรือว่าเขาจะเข้าโรงพยาบาลไปแล้วเนาะ